ถึงขั้นมานั่งเกะกะขวางทางคนอื่นแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องทะเลาะกัน
ปากเขาเป็นแบบนี้น่าสงสารจริงๆเลยอะ
ผมมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก
เธอไม่รู้สึกอายบ้างหรือไง
โอ๊ย โอ๊ย นั่งเกะกะเลยตรงนี้เนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันทำแบงค์ยี่สิบของฉันหล่นใต้ตู้ค่ะ
อะไรนะเงินแค่ยี่สิบบาทถึงขั้นมานั่งเกะกะขวางทางคนอื่นแบบนี้เลยเหรอ ถ้าฉันล้มขึ้นมาแล้วดั้งหักเนี่ยเธอจะรับผิดชอบไหวไหม
เฮ้ยอารมณ์เสียนั่งเกะกะของทางตรงนี้เนี่ยยิ่งคนไม่มีดัง
หลบไปสิ
เออคุณคะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเองค่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ๊ย อ๋อ ได้ละ นี่ค่ะเงินของคุณ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ เอ่อฉันต้องขอโทษแทนผู้หญิงคนนั้นด้วยนะคะพอดีว่าเขาอะเป็นเพื่อนร่วมงานกับฉันค่ะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละปากร้ายไม่ค่อยพูดดีกับใครหรอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ เงินยี่สิบนี้สำหรับฉันอ่ะมันมีค่ามากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันทำให้ฉันเนี่ยรู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้น
งั้นเดี๋ยวฉันอะเลี้ยงน้ำคุณเองนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสหวังว่าเราอะจะได้เจอกันนะคะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลูกเจ้าของบริษัทจะมาเยี่ยมออฟฟิศของเรา เขามาเป็นการส่วนตัว และไม่มีใครรู้ว่าเขาจะมาตอนไหน ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะผู้จัดการ
ค่ะ
ดีมากครับ
นี่พวกแกฉันไม่รู้เลยอะว่าลูกเจ้าของบริษัทเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงจะหล่อหรือเปล่านะ แต่ช่างเถอะแต่ถึงยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเหมาะสมกับฉันที่สุด เอ้าก็สวยไง
เอาล่ะทุกคนช่วยเงียบๆกันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมีน้องใหม่เข้ามาทำงานที่นี่ เขาชื่อแนน เชิญครับ
อ้าวเธอนี่เองอะ
โอ๊ยนี่มันยายขอทานที่รอเก็บเศษเหรียญอยู่หน้าตู้กดน้ำนี่ แล้วมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
นี่ดา ฉันขอถามเธอหน่อยเถอะ ปากเธอเป็นแบบเนี้ยไม่อายบ้างหรือไง
นี่แกด่าฉันเหรอ
เปล่า ฉันพูดลอยๆ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันอะช่วยเธอนะ ของเธอเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อนละกัน มา มาตรงนี้เลย
งั้นฝากเด็กใหม่ด้วยล่ะ
ค่ะ ดูสิเธออะไรมาเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อพร้อมนะครับ ผมมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อ๋อ ผมลืมไปครับ วันนี้ผมมีของมาฝากทุกคนด้วยนะครับ เป็นน้ำหอมนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ นี่ครับ
โห มาวันแรกก็แจกน้ำหอมแล้วอะ เขาเนี่ยต้องรวยแน่ๆเลย ฉันต้องจับผู้ชายคนนี้ให้อยู่หมัดละ หรือว่าเขาเป็นลูกเจ้าของบริษัท นี่หลีกไปเลยนะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อดานะ วันนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะ งั้นฉันขอเลี้ยงกาแฟสักแก้วสิ
ได้สิครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ เธออะจะไปไหนไม่ทราบ งานเธออะกองเท่าภูเขาทำไมเธอไม่ทำอะ
เอาก็ให้แนนมาทำสิ แนนจะได้รู้ไง ว่างานพวกนี้เนี่ย
มันทำยังไง
นี่แล้วเธอล่ะจะเอาเวลาไปทำอะไรหรอ ไปแอลผู้ชาย หรือว่าเธออะตั้งใจแกล้งเด็กใหม่เขา
นี่แกจะพูดมากไปแล้วนะ สูงรู้จริง
แล้วไงอะ
ฉันจะไปไหนเนี่ย มันก็เรื่องของฉันอ๋อแล้วงานพวกนี้เนี่ย พวกเธอสองคนก็รับผิดชอบด้วยนะ แต่ถ้าทำไม่เสร็จแล้วก็ ฉันจะไปฟ้องหัวหน้า
ไปกันนะจ๊ะ
ครับ
นี่เราอะมีแฟนหรือยัง
อ๋อ ยังไม่มีแฟนครับ
อุ๊ยดีอะงั้นเดี๋ยวพี่เลี้ยงกาแฟอะไรกันนะ ไป
ครับ
หล่อจัง
มา เก็บของเธอเถอะ
หลิว ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ เพราะฉันแท้ๆเลยทำให้เธอเนี่ยต้องลำบากไปด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะทนเห็นคนอื่นโดนเอาเปรียบหรือว่าโดนรังแกไม่ได้หรอกนะ ฉันว่าเรารีบมาทำงานเถอะ เดี๋ยวเสร็จไม่ทันนะ
ได้สิ
เมื่อยว่ะ เหนื่อยจัง
โอ้ย ละสองคนนี้เนี่ยยังนั่งทำงานกันอยู่อีกเหรออุ๊ยน่าสงสารจริงๆเลยอะ อ๋อ ไม่เหมือนฉันเลยดูสิพร้อมเนี่ยพาฉันไปช้อปปิ้งด้วยนะและเขาอะก็ยังซื้อของให้ฉันเยอะแยะมากมายเลยอะอ๋อเขายังบอกฉันอีกนะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยกำลังวางมือจากบริษัทแต่เขาอะก็ยังชวนฉันไปทำงานกับเขาด้วยนะ
ทำไมฉันฟังดาเขาพูดแล้วมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะ
อืม จริงด้วยสิ
โอ๊ยคุยกับพวกเธอสองคนเนี่ยอารมณ์เสียจริงเลยสงสัยไม่เคยเจออะไรดีๆแบบฉันก็เลยพากันอิจฉาแบบเนี้ย
ได้ครับผมมาแล้ว
มาแล้วเหรอคะ ฉันโอนเงินให้คุณแล้วนะ ฉันว่าเราไปจากที่นี่กันดีกว่านะคะที่นี่เนี่ยมีแต่ไอ้พวกขี้อิจฉา ไปกันนะคะ
ครับ
สวยจัง
ดา ยินดีกับเธอด้วยนะที่เธอทำแบบสำรวจสำเร็จอ่ะ นี่เงินห้าพันตามที่สัญญากันไว้
ต้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดา เธอทำกับฉันเนี่ยฉันรับได้นะแต่เธอทำกับแนนแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าแนนเนี่ยเพิ่งทำงานที่นี่เงินเดือนน่ะก็ได้ไม่เยอะ นี่เธอไม่รู้สึกอายบ้างหรือไงที่ขโมยเงินรางวัลนี้ไปอ่ะ
นี่เธอจะมาด่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะอ๋อ ฉันกับพร้อมเนี่ย เราเป็นแฟนกันละแต่ถ้าเธอยังไม่หุบปากแล้วก็ฉันจะสั่งให้พร้อมเนี่ยไล่เธอออก
เอาสิถ้าคิดว่าจะไล่ฉันออกก็ไล่ฉันออกตอนนี้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกเธอไม่เห็นเหรอว่าท่านประธานมาถึงแล้วอ่ะ
ขอโทษค่ะ
เชิญครับท่าน
เอาล่ะทุกคนไม่ต้องทะเลาะกัน ก่อนหน้านี้ผมได้บอกน้องของผมให้มาดูงานที่บริษัท และน้องของผมบอกว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่นิสัยดีมากและเขาอยากร่วมงานด้วย
โอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยฉันก็เกรงใจมากเลยนะคะ คือว่าเมื่อเช้าฉันกับน้องชายของท่านประธานเนี่ยเพิ่งตกลงคบกันเองอะค่ะ
ฮะ น้องชายงั้นเหรอ ผมไม่มีน้องชาย
แล้วใครบอกเธอไม่ทราบว่าน้องของท่านประธานเนี่ยเป็นผู้ชาย
แนน
เอาล่ะนี่น้องสาวของผม คนที่จะมารับช่วงต่อจากผม
ฮะ หลิว ฉันขอบใจเธอมากเลยนะ ถึงแม้มันจะเป็นเวลาสั้นๆ แต่เธอเนี่ยดูแลฉันดีมาก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะโอนหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เธอเพื่อเป็นรางวัล
สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนเธอนะ วันๆไม่ทำการทำงาน คิดแต่ใช้คนอื่นทำงานแทน ยังไม่พอนะ ยังหาวิธีที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงๆ โดยใช้วิธีที่มันไม่แฟร์กับคนอื่นอะ ฉันไล่เธอออก
เออออกก็ออกเดี๋ยววะคิดว่าฉันจะง้องั้นเหรอเธอลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าพร้อมอ่ะเป็นแฟนฉันแล้วเขาเนี่ยก็รวยมากๆด้วย ถึงฉันจะออกจากบริษัทนี้เนี่ยฉันน่ะก็ได้เป็นเจ้านายอยู่ดีฉันจะโทรหาพร้อมตอนนี้เลย
นี่เธอยังไม่เห็นข่าวสินะ
ข่าวอะไร ฮะ มาแล้วเหรอคะ ฉันโอนเงินให้คุณแล้วนะ
จบกัน เงินสองแสนของฉัน
นี่สินะ โลภมากลาภหาย